นี่ครับเราก็อยู่บนชายคลองครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ทันเราก็ต้องเรียกพนักงาน โดดลงตามเลยครับ พนักงานใส่บิกินี่โดดลงไปเลยครับเนี่ยครับ เพื่อมะพร้าวนะครับท่านผู้ชม อาจารย์เราก็เลื้อยขึ้นไปแล้วครับ แน่นอนครับอาจารย์เราก็เลื้อยขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับเป็นไงครับท่านผู้ชม นี่ครับเราก็อยู่ที่สวนฝรั่งกิมจูนะครับนี่ ห่อไว้เต็มเลยครับนี่ นี่ครับลูกฝรั่งครับท่านผู้ชม ครับห่อไปไว้เต็มครับ สวนฝรั่งกิมจู นี่ครับท่านผู้ชมอาจารย์เราก็เลื้อยขึ้นไปแล้วนะครับ มาดูกันครับว่ารับชมกัน ว่ามันปูผามันจะลอยไปทางไหนมันจะมาทางนี้ไหม เราก็หลบก่อนครับท่านผู้ชม ยังรับชมอยู่ นี่ครับ รับชมอยู่นะครับ นี่ มาแล้วครับ นี่ครับตัดกึบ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 เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทางเกินขาดลงมาแล้วครับ นี่ครับโหตัวนี้ไม่ค่อยสูงครับโอ้โหดูครับโอ้โหจะทะลุจอโทรศัพท์ไปเลยครับโอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมที่ตามรับชมอยู่ก็ดูลุ้นกันเองนะครับ โอ้โหอาจารย์กระดึบกระดึบกระดึบอยู่บนยอดเลยครับนะ โอ้โหครับต้นโยกวุบเลยครับโอ้โหขาดออกมาแล้วครับโอ้โหสวยงามมาก ลงมาแล้วครับลงมาในน้ำแล้วครับ นี่ครับ โดนลงไปแล้วอาจารย์ เอาลงมาได้เลย นี่ครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับอาจารย์ก็ปุ๊บเลย ส่งหน่วยพิเศษขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับ พิเศษเราก็ชักเลยนะครับ นี่ครับแกรกแกรกแกรกแล้วครับ ลอยลงมาแล้วครับ ตาบ นี่ครับขาดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหแน่นอน รับชมอยู่โอ้โหอาจารย์เราก็เลื้อยลงมาแล้วครับ อาจารย์เราชอบโกกลมครับพอเช้าเช้าก็จะต้องขึ้นไปโกกลม มันยอดหน่อยครับ มาครับ อ้าวครับทีมงานก็ลงไปพายเรือในน้ำแล้วครับ นี่ครับ อาจารย์เราก็ยังไม่ยอมลงครับ อาจารย์เราก็ลงมาแล้วนะครับ พยายามเลื้อยลงมาแล้วครับ จะถึงโคนแล้วครับ เช้าเช้าวันนี้ฝนตกนะครับเนี่ยอากาศชื้นๆอาจารย์เราก็ลงมาแล้วท่านผู้ชม ที่รับชม นี่ครับ นี่ครับลองถ่ายถึงโคนครับ โอ้ถึงโคนยังปลอดภัยครับนี่โหแน่นอน นั่น นี่ครับ
เออข้างบนลงนี่คลองออกนู่นไงตรงข้างบ้านไงพี่ขึ้นอู่นู่นไง โอ้ไปนู่นไปก็เดี๋ยวต้องคันล้อมนี่
นี่ครับเราก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับสวัสดีครับ
ข้างบ้าน ข้างบ้าน